เอยโยสวัสดีเหล่าแฟนๆ map Anime Defender ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่อง TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครระดับ Legendary ตัวใหม่ ซึ่งต้องบอกไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ยผู้พัฒนานะครับเขาบอกว่ามันก็เป็น choice หนึ่งนะครับที่ผู้เล่นใหม่เนี่ย สามารถเปิดมาเล่นได้เนาะ นี่ตัวนี้เลยครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันตัวใหม่ไหมนะเพราะเขาบอกว่ามันมี Legendary ตัวใหม่มา 1 ตัว ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นตู้นี้แหละ อ่ะก็มันมีชื่อว่า Purple Demon Berserker นะครับ ใครรู้ว่ามาจากอนิเมะเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคน อ่ะก็น้องก็ค่อนข้างหน้าตาน่ารักนะครับ มาเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูแล้วกันนะทุกคนว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยควรเปิดมาใช้งานหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ก็ใช้เงินในการวางเนี่ยอยู่ที่ 750 นะทุกคน นี่เดี๋ยววางเลยครับ แล้วก็ เรามาดูท่าการโจมตีกันนิดหนึ่ง นี่ครับเขาก็จะยิงเป็นลูกบอลสีม่วงๆแบบนี้เลย แล้วก็ ระยะวงเนี่ยไม่ได้กว้างมากครับ แต่วง circle ค่อนข้างใหญ่ เมื่อกี้ลิ้นพันนิดนึง วง circle ไม่ใช่วง circle <laughs> โอเค ก็ตอนนี้นะครับ เขาตีพื้นเนาะ น่าจะไม่ตีแอร์นะทุกคน ตัวนี้น่าจะตีแค่พื้น เพราะมันเขียนว่า ground นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นหลักๆ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่ตีเร็วมากๆ ขนาดผมเนี่ยได้ นิสัย ข้างในไม่ค่อยดีนะทุกคน มันก็ยังตี 3.8 นะครับ ถ้าใครเป็น A บวกหรือว่าเป็น S เนี่ย ก็น่าจะเหลือสัก 2 วิ หรือไม่ก็อาจจะสัก 3 ต้นๆนะครับ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมอัพขั้นต่อไปเลย ใช้เงิน 1,350 นะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมตี 3.3 แล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ตีเร็วมากๆแล้ว 3.3 ซึ่งตอนนี้ถ้าอัพขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะได้ท่าใหม่ใช้เงิน 1,800 อาจจะผมก็อัพเลยแล้วกันเนาะ โอเค นี่ครับ คือเท่าที่สังเกตเนี่ย วงมันไม่ได้กว้างครับทุกคน แต่วง circle ของมันเนี่ยใหญ่จริงๆ นี่เลย เพราะผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยวง circle มันใหญ่นะครับ แล้วก็เราจะได้ท่าการโจมตีใหม่ก็คือ นี่พุ่งเข้าไปฟัน อ่ะอะไรประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ตอนนี้เราตี 5.7 วินะทุกคน ก็คือจะตีช้ากว่าเดิม แต่ว่าตีแรงกว่าเดิมนั่นเอง แล้วก็เอาขั้นต่อไปนะครับ 2,250 โอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ยัง ทรงๆอยู่ แล้วก็ขั้นต่อไปครับ 3,200 ต่อไปเนี่ย เราจะได้ท่าใหม่แล้วทุกคน ก็คือใช้เงิน 4,000 มันจะเป็นท่าอะไรอะ Demonic อะไรเนี่ย Death อะไร Destruction Destruction น่าจะใช่นะ แล้วก็เดี๋ยวผมอัพเลยดีกว่าแล้วกันนะทุกคน แล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วยนะครับ เป็น 4.7 อัพเลยครับ 4,000 เบ้งเข้าไป อ๋อเฮ้ย ค้าง ไม่เอาดิ <laughs> โอเค อัพเรียบร้อย เฮ้ย มันยังอัพได้อีกทุกคน ก็คือขั้นต่อไปผมว่าน่าจะตันแล้วปะ ก็คือมันตี 4.2 นะครับ คือตีเร็วเลยแหละ 4.2 เนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครได้นิสัยเรื่องระยะเวลาดีๆเนี่ย มันก็น่าจะเหลือสักประมาณ 3 ไปปลาย 3 กลางๆ ถึง 3 ต้นๆ นะครับ ก็จุดเด่นเลยนะ ถ้าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ วง circle ใหญ่ แล้วก็ตีเร็วครับ อ่ะ อัพเลย 5,000 อ่ะ เรียบร้อยครับ ตันละ ตี 4.2 ประมาณนี้ แล้วก็ damage ถือว่าแรงไหม ผมว่าก็โอเคอยู่นะ Legendary เริ่มต้นก็ตี 400 ละ เลเวล 1 440 ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยด้วยนะครับทุกคน ใครสุ่มได้นิสัยดีก็จะโหดกว่านี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ ตั้งแต่ขั้นแรกจนถึงขั้นสุดท้ายเนี่ย ตีฮิตเดียวหมดเลยทุกคน นี่ แล้วก็ ไม่ตีแอร์ครับ อัพจนตันแล้วก็ไม่ตีแอร์ ตีพื้นยาวๆ ใช่ มันตีฮิตเดียวหมดเลยอะ อัพตันที่ขั้นอะไร ขั้นนี้ อ่ะ ท่าใหม่ ท่าใหม่ที่พุ่งเข้าไปฟันก็ตีฮิตเดียว มีท่าใหม่ 2 ท่าปะ ท่าแรกเป็นปาบอลม่วง แล้วก็พุ่งเข้าไปฟัน ส่วนท่าสุดท้ายนะครับก็ นี่ คล้ายๆกับการปาบอลม่วงเนาะ แต่ไม่ใช่ โอเค แล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับ สามารถวางได้ 3 ตัวครับทุกคน นี่ 3 ตัว ซึ่งก็ ไม่ได้มี passive อะไรเนาะ ไม่ตีติด slow ไม่ติดอะไรนะครับ อ่ะ สรุปเลยแล้วกัน ก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้เลยครับ จุดเด่นคือวง circle ใหญ่ แล้วก็ตีเร็ว แต่มันตีฮิตเดียวเนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็ไม่ตีแอร์ด้วยนะ ก็ ตามนั้นครับทุกคน โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ย สำหรับน้องตัวนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นตัวใหม่นะ ผมหวังว่าผมจะไม่หน้าแตกนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก TONMAI STUDIO กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย